โรงเรียนผานิชวิทยานะครับ มีโครงการเปิดแคมป์ฟุตบอลสำหรับเยาวชนเพื่อการต่อยอดนะครับ ไปนั่งพูดคุยกับผอ.มานะครับสำหรับโครงการเปิดแคมป์ผานิชวิทยา เอฟ ซี กันครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ทีมงานเรามาอยู่ที่โรงเรียนผานิชวิทยานะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ โครงการฟุตบอลที่เปิดแคมป์ของโรงเรียนนี้ก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ วันที่เรามาสัมภาษณ์วันนี้นะครับ ก็เป็นการเปิดคัดนักเตะนะครับ วันนี้อยู่กับบรรดานักเตะที่เป็นซูเปอร์สตาร์ของโรงเรียนผานิชวิทยาและท่านผอ.ครับ น้องๆ สวัสดีครับผอ.ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็คงจะต้องเรียนถามถึงอาจารย์นิดหนึ่งนะครับ เริ่มต้นจากการเป็นครู
การเป็นครูนะคะ เป็นคุณครูอยู่ที่วนเวียนอยู่ในจังหวัดกรุงเทพมหานครสมุทรปราการนะคะ
ครับ อืม
ล่าสุดนี่ก็เป็นรองผู้อำนวยการอยู่ที่โรงเรียนวัดพุทธบูชาค่ะ ก็ย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนพาณิชย์วิทยาอยู่กับลูกทางด้านหลังเนี่ยนะคะ
อืม กี่ปีแล้วอาจารย์ที่ย้ายมาดูแลลูกๆครับ
ถ้านับช่วงโควิดด้วยนะคะ ก็อยู่ประมาณปีกว่าแล้วค่ะ แต่ถ้าติดโควิดด้วยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ แปดเดือน
พอโควิดมาการเรียนการสอนอะไรมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหน
คือโรงเรียนของเรานะคะ ความที่ยังมีจำนวนนักเรียนไม่มากนัก เพราะฉะนั้นและเด็กส่วนใหญ่ก็จะเป็น นักกีฬาซะส่วนใหญ่ มีเด็กที่อยู่ในบริเวณในชุมชนใกล้เคียงเนี่ย ไม่มากนัก ในบางส่วนก็จะมีการเรียนการสอนแบบออนไลน์ คือจริงๆแล้วในระดับชั้นมัธยมศึกษาเนี่ยคุณครูเนี่ย ตอนแรกๆเลยเนี่ยไม่ครบ แต่จะมีในบางรายวิชาบ้างอย่างเช่นศิลปะอะไรเงี้ยแต่ว่าพวกศิลปะพวกนี้เราก็ช่วยกันดูแลได้นะคะ
ครับ
ตอนนี้คุณครูมีทั้งหมดถ้ารวมผอ.ด้วยนี่ก็ สิบสาม
สิบสาม
นะคะ สิบสาม ส่วนนักเรียนตอนนี้มีอยู่ สี่สิบสาม คน สี่สิบสาม คน
อืม
ค่ะ ก็ถือว่าจริงๆแล้วจำนวนคุณครูเนี่ย มากกว่านักเรียนในช่วงนี้นะคะ
อืม
ก็ถามว่าเรื่องปัญหาเรื่องการเรียนการสอนเนี่ย ณ ตอนนี้ไม่มี
อืม
เพราะคุณครูเนี่ยเริ่มเริ่มครบกลุ่มสาระแล้วอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
แล้วการจัดการเรียนการสอนก็ตรงตามวิชาเอกที่ตัวเองร่ำเรียนมาเพราะนั้นเด็กๆก็ได้เต็มที่ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนค่ะ
ครับ อืม ทีนี้มาเรื่องโครงการของฟุตบอลนิดหนึ่งครับเริ่มต้นอย่างไรเป็นมาอย่างไรถึงจะมีน้องๆเหล่านี้มายืนเรียกว่าร่วมการแข่งขันของฟุตบอลระดับเยาวชน
ค่ะ ค่ะ เท่าที่ทราบมาตอนตอนที่ผอ.ย้ายมาเนี่ย มีลูกๆนักกีฬาแล้ว
มีแคมป์มีแคมป์ก่อนแล้ว
แล้วค่ะ มีแล้วนะคะ เพราะนั้นก็จากที่ได้ทราบข้อมูลมาก็คือ คือการ มีอยู่ช่วงหนึ่งโรงเรียนของเราเนี่ยเป็นที่ทราบดีกันอยู่แล้วนะคะว่าณ ณ วันเนี้ยประชากรเนี่ยเกิดน้อย
ครับ
นะคะ โรงเรียนเนี่ยก็ยังอยู่ค่อนข้างมาก แล้วโดยเฉพาะฉะเชิงเทราของเราเนี่ยการคมนาคมเนี่ยถือว่าสะดวก เพราะฉะนั้นหลาย หลายๆครอบครัวก็มักจะ ขับรถพาลูกๆเลยโรงเรียนเราไป
อืมอืม
นะคะเพราะนั้นโรงเรียนเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ้ยไม่ได้แล้วนะ
อืม
เราต้องมีวิธีการที่จะมีดำรงอยู่ของ ของโรงเรียนและอีกอย่างหนึ่งแน่นอนคือเราเรามีความคิดเรามีความเชื่อว่าไม่ว่าเยาวชนมาจากไหนก็แล้วแต่ถือว่าเป็นเยาวชนของชาติไทยทั้งสิ้น
อืม
ไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่จะอยู่ในชุมชนหรือจะอยู่ในส่วนใดถ้าเราสามารถพัฒนาศักยภาพของเขาได้เนี่ยก็ถือว่า
อืม
ถือว่าเราได้ทำคุณประโยชน์ต่อแผ่นดิน
ก็คงจะต้องถามอาจารย์นิดหนึ่งครับสำหรับโครงการแคมป์ฟุตบอลนะครับเด็กด้านหลังเนี่ยต้องปฏิบัติอย่างไรกินนอนอย่างไรตอนเช้าเป็นบ่ายเช้าเย็นการเรียนเป็นอย่างไรครับ
ค่ะ ค่ะโรงเรียนของเราอะนะคะจะมีบ้านพักนักกีฬา นะคะเด็กๆนี่เขาก็จะมีโปรแกรมการฝึกซ้อมการเรียนของเขาอย่างชัดเจน
อืม
นะคะเขาจะตื่นประมาณ ตีห้าตีห้าครึ่ง
ครับ
นะคะตีห้าครึ่งอาบน้ำอาบท่าเสร็จเรียบร้อยแล้วหกโมงก็จะเริ่มทำการซ้อมในช่วงแรกเพื่อ
โอ้โหตีตีห้าครึ่งบางคนก็ยังยังไม่นอนก็มีเด็กคนนี้พวกนี้ตื่นแล้วนะ
ตื่นแล้วใช่ค่ะ
ตื่นแล้วนะ
ตื่นแล้วแล้วเขาก็เริ่มซ้อม
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วในการที่จะเป็นนักกีฬาที่ที่ที่มีความโดดเด่นได้นั้นนะเรื่องของพละกำลังก็ทราบดีอยู่แล้วว่าเป็นเรื่องสำคัญนะนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงเช้าก็จะเริ่มซ้อมประมาณหกโมง
อืม ครับ
หกโมงจนถึงราวๆเกือบเจ็ดโมงเด็กก็จะ
อืม
ไปอาบน้ำอาบท่ารับประทานอาหารเช้าซึ่งโรงเรียนก็ได้ดูแลเรื่องของอาหารเช้าของนักเรียนด้วยนะคะ
อืม อืม อืม
จากการที่เราได้ไประดมทุนจากชุมชนจากผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายที่เห็นความสำคัญของการพัฒนาเยาวชนของเราอะนะคะ
อืม
แล้วก็เห็นความสำคัญของ อย่างน้อยๆไม่ว่าจะมาจากตรงไหนแต่ตรงนี้ก็คือชุมชน บางกรูด
อืม
บ้านโพนะคะผู้ใหญ่ใจดีในบริเวณโดยรอบนี้ก็ช่วยดูแลในเรื่องตรงนี้ด้วยนะคะ
อืม อืม
แล้วก็อาบน้ำแต่งตัวมาเข้าแถวเคารพธงชาติค่ะ
อ๋อ
ไม่มีอภิสิทธิ์ใดๆ
อาๆๆ
ยังไงเขาก็ต้องออกมา
เออ
ทำกิจกรรมเหมือนกับนักเรียนโดยทั่วๆไป
นักเรียนทั่วไป อืม
นะคะมาเคารพธงชาติเวลาแปดโมงตรง
ครับ
นะคะและเข้าเรียนเวลาประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีซึ่งจริงๆตรงนี้เด็กๆของเราเนี่ยความที่โรงเรียนเรามีเด็กไม่มากนักแต่เนื้อที่
อืม
อย่างที่ท่านเห็นเนี่ยเนื้อที่ของเราเนี่ยมีสามสิบสามไร่ค่ะ
เยอะๆครับ
แต่ใครเข้ามาก็มักจะได้รับคำชมว่า สถานที่ของเราเนี่ยสะอาดเรียบร้อย
อืม
นอกจาก ลูกๆของเราจะดูแลในเรื่องของกีฬา แล้วเนี่ยในเรื่องของการเป็นจิตอาสาจิตสาธารณะเขาก็ไม่ได้หยุดนิ่งนะคะ
อืมอืม
เขาจะมีการทำเวรช่วยกันดูแลเพราะจะพูดกับเขาเสมอว่า
อืม
บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านหลังหนึ่งของเขา
อืม
และเขาก็ดูแลเป็นอย่างดีค่ะ
ครับ
แล้วก็พอหลังจากนั้นเรียนจนถึงเวลาบ่ายสามยี่สิบ นะคะ สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีโรงเรียนเลิก
อืม
เขาก็จะเข้าไปที่บ้านพักนักกีฬาเพื่อเตรียมเสื้อผ้า แล้วก็เริ่มซ้อมอีกครั้งหนึ่งในเวลาสี่โมงเย็น ซ้อมไปจนถึงประมาณหกโมงค่ะ
เออ
ประมาณหกโมงก็ไปอาบน้ำอาบท่าทานของทานข้าวกัน
อืม
พอหลังจากนั้นประมาณสามทุ่มค่ะ ทีมของเราก็จะมีการประชุม
อืม
จริงๆแล้วเราต้องยอมรับว่าลูกๆของเราเนี่ย นอกจากจะเรื่องกีฬาแล้วเนี่ย ในเรื่องของทักษะชีวิตเขาก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนนะคะ
ฮะ
เพราะเขาต้องจากบ้านเขามา แต่เขาต้องดูแล บ้านพักของเขา ความสะอาด
เออ
ความเป็นระเบียบ นะคะ ซึ่งตรงนี้นี่ก็ต้องต้องชมเชยกันละค่ะ ว่าเขาเขาดูแลได้เป็นอย่างดีเขาสามารถแบ่งแบ่งเวลาในชีวิตของเขาได้เป็นอย่างดีนะคะ
อืม ครับ
สามทุ่มนี่ก็จะประชุม ประชุมแล้วก็เก็บโทรศัพท์ค่ะ เพื่อให้เขาได้พักผ่อน
แล้วฮะ อ๋อทุกคนก็มีโทรศัพท์ส่วนตัว
ใช่ค่ะ
ติดต่อเรื่อง
ก็คือจะมีเวลาค่ะ
ส่วนตัวบ้างพ่อแม่
ใช่ ก็จะมีเวลาให้เขา ก็จะเก็บพอหลังจากประชุมเสร็จ ก็อาจจะให้เวลาให้เขาติดต่อพ่อแม่อะไรสักระยะหนึ่ง
อืมอืมอืม
แล้วก็เริ่มเข้านอนประมาณสี่ทุ่มค่ะ แล้วนั้นก็จะเก็บโทรศัพท์เพื่อให้เขาได้พักผ่อนเต็มที่
อืม อ่าวันนี้มีการคัดเลือกนักเตะอาจารย์ครับอ่าโครงการการคัดเลือกนักฟุตบอลเนี่ยเราเรามีโครงการแบบไหนอย่างไร
โครงการที่นักเรียนมีความสามารถพิเศษนะคะ เป็นการคัดเข้ามหนึ่งและก็มสี่เพื่อมาร่วมเสริมทีมของเราให้มีความเข้มแข็งมากขึ้นนะคะ เด็กอายุ สิบสอง นะคะถึง สิบแปด โรงเรียนเราถึงจะเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะคะ แต่ของเรานี่ถ้าในทีมฟุตบอลของเรานี่ถือว่าเป็นเล็กพริกขี้หนูนะคะ ซึ่งพอพูดถึงโรงเรียนผานิชวิทยาเนี่ยหลายๆทีมซึ่งเป็นทีมใหญ่ๆนะคะ ก็ถือว่าก็มีความพรั่นพรึงพอสมควรนะคะ ว่าจะต้องแข่งกับผานิชวิทยา ซึ่งเด็กๆของเราเนี่ย นอกจากในเรื่องของเรียนแล้วในเรื่องของฝีเท้าทางด้านกีฬาแล้ว ความรับผิดชอบที่เขามีต่อการอาศัยการอยู่ร่วมกันเป็นสังคมส่วนรวมแล้ว
อืม
จิตอาสา จิตสาธารณะแล้วเนี่ย เอ่อ เขาผอ.นี่ขอพูดด้วยความ ปิติชื่นชมเลยนะคะ คือมีหลายๆที่บางครั้งเนี่ยไม่ว่าบางบางทีเราก็จะฝึกกีฬาอย่างเดียว บางทีบางครั้งบางโรงก็จะเป็นเรื่องของ การเรียนอย่างเดียว แต่ของเรานี่เหมือนกับพูดง่ายๆคือครบเครื่องอะค่ะก็อยากจะ
อืม
เชิญชวนนะคะ ท่านผู้ใหญ่ใจดีของ จังหวัดฉะเชิงเทราหรือแปดริ้วของเราอะนะคะ ให้มองโรงเรียนผานิชวิทยา แล้วก็ให้การสนับสนุนค่ะ อย่างน้อยๆถ้าตรงนี้ของเราเติบโตแล้วเนี่ย มีความเชื่อมั่นค่ะ ว่าเด็กๆซึ่งมี ฝีเท้าที่ดีนะคะ ในแปดริ้วของเราเนี่ยก็จะหันกลับมามองโรงเรียนผานิชวิทยา แล้วก็อย่างที่ได้นำเรียนไปตั้งแต่ต้นแล้วว่าไม่ว่าเด็กหรือเยาวชนจะมาจากในส่วนใดของประเทศก็ตามนะคะ ถือว่าเขาคือเยาวชนไทยค่ะ อยาก ให้พวกเรานั้น ดูแล ดูแล เพราะว่าเขาคือกำลังสำคัญของชาติในอนาคตต่อไปค่ะ
อาจารย์นี่ก็คุ้นเคยกับนักฟุตบอลตั้งแต่เด็กๆเห็นว่ามีคนหนึ่งที่ติดทีมชาติไทยก็คือ
อ่า น้องตัง
สา น้องตัง
ค่ะสารัตอยู่เย็นค่ะ
อ่า
คือเมื่อก่อนนั้นเป็นคุณครูอยู่ที่โรงเรียนป้อมนาคราชสวัสดิยานนท์นะคะซึ่งคุณแม่น้องตังเนี่ยอาจารย์วรมนอยู่เย็น
อ๋อ
ค่ะก็สอนภาษาไทยแล้วก็สนิทสนมกันแล้วก็คุณพ่อแต่ก่อนนั้นอยู่สยามกีฬาแต่ตอนนี้ท่านท่านเสียชีวิตไปแล้วนะคะก็เห็นมาตั้งแต่เป็นเด็กอะค่ะ
ครับครับ อืม
ก็จะมีกันหนุ่มน้อยสามคนก็จะมีน้องแตมน้องตังน้องแบงค์
อืม อืม
ก็มองอยู่เพราะเขาเล่นเล่นฟุตบอลมาด้วยกัน
ครับ
คือเล่นอยู่ตัวเล็กๆวิ่งอยู่ในสนามกีฬาของโรงเรียนนะคะ
อืม
แต่สุดท้ายแล้วคนที่พุ่งทะยานขึ้นไปก็คือน้องตัง
สารัตอยู่เย็น
นะคะสารัตอยู่เย็นเป็นเด็กที่น่ารัก
ตอนนี้สารัตอยู่กับเราแล้วครับคนนี้เอาไม่ใช่
อ่า
<laughs> เอาละครับนี่ก็คือโรงเรียนผานิชวิทยานะครับโครงการแคมป์ฟุตบอลนะครับเริ่มแล้วนะครับในการคัดเลือกวันนี้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณด้านหลังนะครับเป็นนักเตะซุปเปอร์สตาร์ของผานิชวิทยานะครับและท่านผอ.ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
น้องๆสวัสดีลูกขอบคุณครับ
อาหารนะสะดวกทางไหนไปตรงนั้นได้เลยนะครับ
นั่นก็เป็นโครงการฟุตบอลนะครับสำหรับโรงเรียนขนาดเล็กนะครับดังนั้นผู้ปกครองหรือว่าเด็กๆที่สนใจนะครับอยู่ในจังหวัดฉะเชิงเทราหรือว่าใกล้เคียงนะครับก็ลองไปสมัครนะครับการเป็นนักฟุตบอลของแคมป์โรงเรียนผานิชวิทยานะครับโครงการนี้ต่อเนื่องกันเลยนะครับการต่อเนื่องนะครับไปถึงคณะกรรมการนะครับที่จะหาผู้สนับสนุนนะครับมาช่วยโรงเรียนในเบรกที่สองเรากลับมาเจอเจอกันนะครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ